ฮะ นั่นแหละครับเข้าไปเลยครับ ของจังหวัด
อ้าว นะครับฝีมือผม
Okay.
สุดยอดนะครับ
ไปเหมือนช้างเลยเนาะตัวมันใหญ่
หลังจากที่ทอดแหได้ปลามาแล้ว เราก็จะเอามาให้ ยายนวย เผานะครับวันนี้เผาทาเกลือนะครับ
เฮ็ดหยังเอาหัวสิไข่ให้ปลากินนี่ล่ะ
เอาหัวจะไคยัดใส่ปากนะค้รับปลาคอใหญ่วันนี้
โอ
กันข้าวป่ะครับ
กันข้าวไปขี้หูดพ่อ
มีไปกี่หูน้ำ
ใส่เข้าไป
โอกโลก
นะ
นะครับวันนี้ แม่ค้า หน่วย ปลาคอใหญ่
เผา
เผาไหนล่ะ
นี่ละ
เผาตัวไหน เผาพี่เหรอวะ
ราคานี่บนก่อนนะใช่บอก เอาดีละ แต่ว่าอันนี้ว่ามันบ่ยาวบ่
ฮะ
เอาเทื่อละครึ่งบ่เฮ้ย เดี๋ยวเผาแบบทงหน้าบ่ เผาแบบทงหน้าบ่
ครับ นี่ฮะ ได้ปลาตัวใหญ่ใส่เกลือทำไมใส่น้อยใส่น้อยใส่มากอยู่ที่ความต้องการเนาะแต่นี่เราใส่น้อยนึง มันจะอร่อยที่น้ำจิ้มเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยว สุกเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับจะหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไร ก็ตามบาร์บี้บอลไทข่ามาเนาะครับเนาะ สุกแล้วครับสุกแล้ว ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก500 บาท
หัวมันสำคัญมันใหญ่
มาแล้วครับมาแล้ว
เตะสนุน อยู่ว่ากัน มาเลยกินซ้ำ
แบบบ้านๆอ่ะ ข้าวเหนียว ก้างก็กินเลยครับว่าแมวตัวเองเป็นแมวโอเค
น้ำจิ้ม
ทานได้จ้ะ นี่ก็ใส่ผักหอมเลยใส่ผักหอม หอมป้อมมาขัง รับประทานได้เลยอ่ะเอาซ้อน
พร้อมขึ้นโต๊ะ
จ้าทายน้ำหอมแก้มจ้ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้
อยากมาพี่
มาไหมเนี่ย
มาถ่ายทอดสดสักคำ
นะครับสำหรับ FC ช่องวิถีชีวิตเผ่าขาววันนี้ก็ปิ้งปลาคอใหญ่ แซ่บ
มาแม่ ขี่มาผีรถนะ
นี่มาเบรถจะมาจอดรถพี่
บ่ได้
อย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง
โอ้ มานั่ง
เหมือนมาจากสารที่ไปเอาคน เราคนมากนะครับ
ได้บ่
กล้องสวยกล้องสวย
อร่อยค่ะ
อร่อย
ซุปอะ
น้ำจิ้มอร่อยปลาอร่อย
ข้าวหอมค่ะ ยังไม่มี
ว่าจะใจยกข้าล่าง
หอมไปกับ หอมไปกับ ใครทางอ่ะ
นี่ ใส่ทางลองแบบ
บ้านใคร
ก็ลองเอามาใส่แล้ว กินแซ่บเลยนะ
ฟังอันลังบ่ใส่ฟังไหมคะ เลยบะมันน้อยปลาเนาะ
โอ้
อร่อยนะคะ มาเด้อ ลูกทุเรียนมากินเจ้ามือหรอกเงินออกได้เงิน5,000นะครับ
เราไปทดสอบหน้า
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย
แล้ว